สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ผมจะพูดถึงเรื่องงานอย่างเดียวเลยนะฮะจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลยนะครับ อธิบายกันหน่อยว่าว่าทำไมถึงจะมาพูดเรื่องงาน เพราะว่าในเศรษฐกิจยุคช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ปีนี้เลยนะ ปี หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับเผลอๆยาวถึง หกหก จะเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจประเทศไทยเราจะยังไม่ค่อยดีนะครับ คือจะเอ่อจะว่าไงคือเศรษฐกิจไม่ดีการเงินมันจะไม่คล่องนะครับ แล้วก็การงานเนี่ยมันจะแบบมันจะหายากเนี่ยนะ แต่ว่ามันมีข้อดีอยู่นะครับ มันก็มีข้อดีอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะเกิดธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น งานใหม่ๆ หรือนวัตกรรมอะไรที่เราไม่เคยหยิบไม่เคยใช้ไม่เคยจับเนี่ยครับ จะเกิดขึ้นในช่วงยุคนี้แหละ ในช่วงปี หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ปี หกสาม กำลังจะผ่านผ่านไป เดี๋ยวยังเหลือ หกสี่ หกห้า เรายังต้องทนกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก่อน คิดว่าคงจะเป็น หกสี่ หกห้า นะ หกหก คงเริ่มทยอยดีขึ้นนะครับ เนี่ยคือเป็นเหตุผลเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ยมาพูดถึงเรื่องดวงชะตาเกี่ยวกับงานในทุกๆลัคนาราศีนะครับ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ทราบว่าตนเองเนี่ยนะครับ จะทำอะไรดีถึงจะเหมาะกับดวงชะตาตนเอง แต่ว่าในการในการพูดคุยกันเนี่ยผมคงไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดโดยตรงได้นะว่าท่านเหมาะกับอาชีพอะไร เพราะว่า ในแต่ละลัคนาราศีเนี่ยนะครับดวงชะตาเรื่องงานเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ไม่มีใครที่จะเหมือนกันเลยสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมก็คงจะพูดคร่าวๆได้แค่นั้นเองว่าในแต่ละราศีในแต่ละเดือนนั้นน่ะงานเนี่ยที่ท่านทำอยู่ในช่วงเวลานั้นน่ะมันดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้ามันไม่ดีก็ต้องระมัดระวังประคองตัวเอาไว้ แต่ถ้าท่านใดที่มันดีเนี่ยก็ต้องคิดต่อยอดนะครับ พูดถึงเรื่องนี้แล้วขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ ธุรกิจเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ ธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยนะครับจะทำสเปคทำเลเวลของตัวบริษัทเนี่ยนะให้ธุรกิจเนี่ยมันเล็กลงนะครับ ธุรกิจขนาดใหญ่จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ แต่การลักษณะเล็กลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเจ๊งซะทุกทุกรายนะครับ อาจจะหมายความว่าธุรกิจรายใหญ่มีการแตกตัวออกไปทำธุรกิจอื่นไปทำกิจการอย่างอื่นนะครับ ลดขนาดของบริษัทให้เล็กลงแล้วไปทำธุรกิจหลายๆอย่างมากขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ในช่วงยุคช่วงยุคนี้นะครับ หลังจากนี้ไปเลยเนี่ยนะธุรกิจรายย่อยเนี่ยนะครับ ธุรกิจเล็กๆเนี่ยจะมาแรงนะครับ ธุรกิจเล็กๆจะหาเงินได้ง่าย เพราะฉะนั้นนะธุรกิจรายใหญ่เนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อแข่งขันกับแข่งขันกับธุรกิจรายย่อยที่ ทำการค้าดีหาลูกค้าได้มากเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะธุรกิจรายใหญ่ก็จะแตกตัวแล้วนะครับทำบริษัทเล็กลงเพื่อมาแข่งกับธุรกิจรายย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ฟังคลิปผมไว้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะเริ่มเกิดไอเดียมีความคิดอยากจะทำอะไรเป็นของตนเองอะไรที่เราไม่เคยทำหรืออะไรที่เรามีความรู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเอาไปดัดแปลงเอาไปเอ่อ create เพิ่มเติมนะครับให้เกิดรูปแบบงานใหม่ๆขึ้นมาก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกๆลัคนาราศีเลยนะครับ สุดท้ายก่อนที่จะไปพูดแต่ละราศีเนี่ยนะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเดี๋ยวผมจะทำเพจนะครับ Facebook นะผมจะทำแฟนเพจขึ้นมาก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะก็สามารถไปกดลิงก์แล้วก็เข้าไปติดตามแฟนเพจของผมได้นะครับหรือหรือถ้าจะให้หาง่ายๆก็คือโหราภาษากฎหมายนี่แหละนะครับเข้าไปก็เดี๋ยวจะเจอเพจ Facebook ของผมทีนี้เพจผมทำมาอะไรก็จริงๆอ่ะทำไว้จะได้มีกิจกรรมในการในการกดไลค์กดแชร์เพิ่มเติมด้วยนะครับอาจจะกดแชร์ไปใน Facebook ตัวเองเป็นคำอวยพรอะไรต่ออะไรก็ ทำมาให้สนุกเล่นกันนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลาละเดี๋ยวเราไปดูดวงชะตาเรื่องงานในแต่ละราศีทั้งในแบบโหราศาสตร์และไพ่ยิปซีกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะฮะ ดวงชะตาเรื่องงานของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนสองพันประจำเดือนพฤศจิกายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันนะฮะแหมพูดติดขัดไปนิดนึงนะครับพอดีเพิ่งกลับมาจากทำงานวันนี้เหนื่อยมากนะครับได้ทานข้าวไปมื้อเดียวเองแล้วมาอัดคลิปเลยเดี๋ยวนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะฮะมีดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยคือดาวเลขหนึ่งที่ท่านเห็นเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยหรือดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะเริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนมาเนี่ยดาวการงานยังคงอยู่ในเรือนวินาศความหมายของเรือนวินาศให้แปลยังไงก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับเพราะว่าไปทำอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยก็มักจะมีความล้มเหลวผิดหวังบังเกิดขึ้นนะครับแต่มันก็มีเรื่องที่ดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในเมื่อรู้แล้วล่ะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของเราเนี่ยนะตกอยู่ในเรือนวินาศมันไม่ดีแต่ว่าวินาศเนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อ เราทำงานอยู่เบื้องหลังครับไม่ต้องออกหน้าไม่ต้องออกตาไม่ต้องนำเสนอตัวเองออกไปให้โดดเด่นมากนักจะเป็นคุณและเป็นประโยชน์กับชาวลัคนาราศีพิจิกมากๆนะครับอันเนี้ยบอกได้เลยพยายามอย่าทำอะไรให้โดดเด่นโดดเด่นแล้วพังอยู่เงียบๆอ่ะอยู่เบื้องหลังอ่ะนะครับกระซิบเนี่ยคอยบอกเนี่ยถ้าคอยสั่งการอยู่เบื้องหลังเนี่ยแบบนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากกับชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของงานนะครับในวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ย มีดาวพระพุธเนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะครับในเรือนวินาศมาอยู่กับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเลยพระพุธเนี่ยเป็นดาวเลขสี่นะดาวเลขสี่เนี่ยเห็นไหมมาอยู่คู่กับเลขหนึ่งเนี่ยนะครับดาวเลขสี่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับ มรณะเนี่ยคือเจ็บป่วยนะครับหรือพูดถึงการเดินทางก็ได้นะครับส่วนลาภะเนี่ยก็คือโชคลาภเนี่ยมาอยู่ร่วมกับ มาอยู่ในเรือนสุมาอยู่ในเรือนวินาศร่วมกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของเราเนี่ยนะครับแบบเนี้ย ก็ยิ่งค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถึงแม้ว่าดาวการงานเนี่ยนะพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนวินาศไม่ได้เสียมากพระพุธเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นดาวโชคลาภนะครับ แล้วเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการจา พุธกับอาทิตย์อยู่ร่วมกันเนี่ยการพูดการจาของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะโดดเด่นนะครับพูดจาแล้วเข้าใจง่ายพูดจาแล้ว มีคนสื่อสารได้ดีนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกเลือกวิธีการสื่อสารนะไม่ใช่ว่า ดาวเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วอะว่าอย่าทำอะไรออกหน้าออกตาอย่านำเสนอตัวเองมากนักนะครับควรอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวเรื่องการพูดโคจรดีแบบนี้นะครับแต่ห้ามออกหน้าออกตาเราก็ต้องคุยอยู่เบื้องหลังนะครับ อยู่ในที่ประชุมนะครับทำอะไรก็อยู่ในที่ประชุมพยายามพูดคุยเป็นการส่วนตัวอะไรแบบนี้ถึงเวลาทำงานเนี่ยเราไม่ต้องออกหน้าออกตามากนักนะครับหรือบางท่านเนี่ยทำงานเป็นอะไรเดีย ทำยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับ ทำงานเป็นดีเจคอยส่งปล่อยเสียงอย่างเดียวแบบนี้ก็ได้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับจะทำอะไรสั่งการอะไรอยู่เบื้องหลังช่วงนี้เป็นอะไรที่ดีที่สำคัญเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอยู่ห่างไกลกับคนที่เราพูดคุยด้วยนะครับเช่นมีการโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับสั่งงานเดินจากทางไกลเราไม่ได้ไปทำคนทำงานเองแบบนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกจะทำให้การงานนั้นน่ะราบรื่นนะครับแล้วก็ได้โชคได้ลาภจากการทำงานในลักษณะนี้นะครับดาวพระอาทิตย์นะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือนวินาศทั้งเดือนนะนะครับดาวพระอาทิตย์จะย้ายนะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ในวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับอันเนี้ยดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าไปอยู่ในตนุรักษ์คือเข้าไปอยู่ในบ้านของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเลยนะครับ ดาวการงานนะโคจรไปอยู่ในตนุรักษ์แบบนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะ ขยันเรื่องการทำงานงานเนี้ย ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานอยู่เบื้องหลังแล้วนะครับเรามาทำงานอยู่เบื้องหน้าเลยมันก็ไม่แน่นะถ้าดวงชะตาคนไหนเนี่ยช่วงนี้ภาพรวมอ่ะดีนะผมว่าดีแหละเพราะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกตอนนี้ดาว ราหูเดินดีมากนะครับทำอะไรก็ดูดีไปหมด หลังวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยเรื่องราวที่ท่านสั่งการอยู่เบื้องหลังเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าท่านต้องออกมาหน้ามาทำเองนะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า คนที่ทำเนี่ยอาจจะทำไม่สำเร็จหรือก็เป็นไปได้ว่า คนที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้แล้วท่านทำงานอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะ พอถึงเวลาวันที่สิบหกพฤศจิกาปุ๊บ งานเนี่ยมันสำเร็จทำให้ท่านต้องมาออกหน้าออกตารับผลงานของตัวเองไปอะไรแบบนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีทำไมถึงทายดีเพราะว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาเข้มแข็งนะครับดาวพระราหูเดินเป็นองค์เกณฑ์ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่มีข้อยกเว้นนิดนึงนะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดดาวพระราหูเป็นกาลีอันเนี้ยก็แย่หน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งกันดีกว่าคือไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างครับกับดวงการงานในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมจะเปิดแค่สามใบนะเพราะว่าเราถามเรื่องเดียวนะครับสามใบเพียงพอนะครับไม่ต้องเปิดให้มันยิ่งใหญ่อลังการสิบใบนะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็นปิ้งเอเป็น Knight of Wands นะครับอัศวินถือไม้เท้าครับใบที่สองนะครับเป็น The Temperance นะครับ แล้วก็ใบที่สามนะครับคือ เป็น The Chariot นะครับอืม โอเคก็มีความใกล้เคียงกับที่เมื่อกี้พูดไปในเรื่องของโหราศาสตร์นะเอาละเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเรามาคุยกันต่อครับเอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะฮะไพ่ใบแรกนี้ครับนี่คือ Knight of Wands นะครับอัศวินถือไม้เท้านะฮะใบที่สองนะครับ Temperance นะครับ Temperance เนี่ยคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับการ balance นะครับการสร้างสมดุลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อันที่สามนะครับคือ The Chariot นะครับ ไพ่สามใบออกมาเนี้ยหมายความว่าไงผมพูดจริงๆว่าค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงกับเรื่องของดาวนะนะครับแต่ว่ามันพิเศษกว่าแต่มันพิเศษกว่าตรงที่อะไรรู้ไหมเมื่อกี้เราพูดถึงดาวเนี่ยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนวินาศใช่ไหมวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับแสดงว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะนะอาจจะต้องทำงานแบบคอยสั่งการเบื้องหลังถูกไหมมีการสื่อสารมีการพูดคุยทำงานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมว่าไม่แน่นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลด้วยสั่งงานจากทางไกลด้วยถูกไหมนี่ครับ ชัดมาก ไพ่ยิปซีเนี่ย มาบอกชัดเลยนะครับคือเราคือเอ่อผมเองเนี่ยเรื่องดาวเนี่ยเราไม่ต้องไปเดาแล้วว่ามันจะมีการเอ่อพูดคุยทำงานอยู่เบื้องหลังเพราะอะไรนะครับเพราะมันเดินทางไกลนี่ไงไพ่ยิปซีบอกชัดๆเลย Knight of Wands นี่นะครับก็คือผู้ชายคนนี้นะฮะมีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานนะครับคือมีความกระหายเนี่ยในเรื่องของการงานและที่สำคัญเนี่ยเป็นไพ่เรื่องของการเดินทางเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะดูท่าทางแล้วงานนี้ต้องมานั่งทำงานอยู่เบื้องหลังสั่งการอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะก็เพราะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไม่ได้อยู่กับหน้างานที่ตัวเองจะต้องทำทำให้คนอื่นนะต้องไปทำงานหรือเราสั่งการอยู่เบื้องหลังหรือไม่แน่นะมีการประชุม นะครับ มีการประชุมท่านเข้าประชุมไม่ได้ ต้องคุยอยู่เบื้องหลังสั่งการนะให้คนอื่นเขาประชุมไปแทนเราแบบนี้ก็มีความไม่ได้ จะเดินทางไปไหนไม่รู้หรอกนะครับ อาจจะไปเที่ยวก็ได้นะเนี่ยหน้าหนาวแล้วเนี่ยไปเที่ยวกันหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าดูท่าแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ได้อยู่กับที่นะครับทำให้ต้องสั่งการงานเนี่ยจากทางไกลไม่ได้อยู่หน้างาน ไม่สามารถไปทำตัวโดดเด่นอยู่ข้างหน้าได้ ก็เลยต้องทำงานอยู่เบื้องหลังโดยสภาพนะครับไพ่ The Chariot เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการเดินทางที่ค่อนข้างชัดเจนแน่นอนและไพ่ Chariot เนี่ยเรื่องการเดินทางนี่คือเดินทางไกลเลยนะนะครับ เดินทางไกลเดินทางแบบอลังการยิ่งใหญ่คือไปแบบมีแบบมีแผนนะครับ ชัดเจนว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยที่จะต้องเดินทางนะครับ ส่วนไพ่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ไพ่ Temperance เนี่ยนะฮะคือไพ่แห่งความสมดุลนะครับไพ่แห่งความสมดุลไพ่ไพ่แห่งความเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ คือไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยครับมีความจำเป็นจริงๆที่เรื่องนี้ท่านจะไม่ได้อยู่ทำงานด้วยตัวเองนะครับ คือตัวท่านเองจะต้องออกไปอยู่ที่อื่นน่ะเออจะเที่ยวก็ดีทำงานก็ดีก็สุดแล้วแต่แต่ว่าท่านยังคงต้องทำงานเพื่อให้การงานเนี่ยมันเดินไปได้นะครับ มันไม่ได้ไม่ทำให้การงานเสียหายหรือว่าเป็นภาระคนอื่นทำให้ตัวท่านเองเนี่ยต้องรักษาสมดุลในเรื่องของส่วนตัวและเรื่องของการงานนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ สำหรับท่านไหนนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอความกรุณากดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ทุกคลิปเลย เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับแหมอยากจะเรียกร้องให้ช่วยกดไลค์ทุกคนเลยจริงๆนะนะครับ แล้วก็รบกวนนะครับกด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามคลิปดีๆของผมไม่ให้ผิดไม่ได้ให้พลาดกันนะครับ ผมยังจะมีคลิปดีๆ แล้วก็คลิปที่ไม่เกี่ยวข้องกับดวงชะตารายเดือนน่ะ มาเล่าให้ฟังอีกจะได้ไม่พลาดกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายรบกวนกดแชร์นะครับ เพราะว่าคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่จะเป็นกุศลนะครับ ให้กับทุกๆคนที่ได้ฟังนะครับ เรื่องราวในประเทศไทยเนี่ยยังมีเรื่องมากมายอีกเยอะนะครับจำเป็นที่เราจะต้องรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า จะรู้เป็นรายปีได้เนี่ยนะครับ มันต้องดูดวงชะตาส่วนตัวกัน แต่เราดูรายเดือนก่อนจะได้วางแผนล่วงหน้ากันได้ง่ายนะครับ ก็รบกวนกดแชร์ไปให้ท่านที่เหลือคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ ได้ติดตามรับชมฟังคลิปผมด้วย จะได้เป็นบุญเป็นกุศลกับตัวท่านเองสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ